ไม่รู้ ทางนู้นรู้หรือเปล่าทางนู้นรู้ไหม อันหนูไม่รู้ ยอดเยี่ยม ขอโทษทีโทษทีโทษที ไม่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีกับไปตีตราจอง เขาเป่าร้องว่าก็โซสิงสิงอ้าวอันหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาแม่สุดเชียบเปียบเอง ก็หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เราทางนู้นมาหนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา อันหนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาว่ามีหนูคนเดียว อันหนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา อันหนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียวก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา อันหนูไม่รู้ เพราะหูเบา เขาบอกเขาว่าชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ สุภาพบุรุษท่านไหนมากับภรรยาบ้างไหมคะวันนี้ ไหนมีหรือเปล่า เอ้าพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาดู อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบแต่งละแม่นั้นกระแต เอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนก็โสด หล่อเจ๊หน้านิ่งหน้าโปรด หล่อจ้าหน้านังยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชียว ไม่น่าพกมาดู อ้าวพกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพก เมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาดู ต้องพกมาละงานเนี้ยไม่งั้นไม่รู้ต้องซื้ออะไรกลับบ้านบ้าง ซื้อของเข้าบ้านเหรอ ละลออย่างนี้อย่างนี้ไม่ขอเคลียร์อยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นหาขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ อยากมีติดมือไว้สักคนถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินน้อง ไม่น่าพกเมียมายังไงจ๊ะ พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาดู พกมาเปล่าเนี่ย วันนี้ไม่มา ไม่มานะ สบายใจได้ ละลออย่างนี้อย่างนี้ไม่ขอเคลียร์อยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ อยากมีติดมือไว้สักคนถ้าใครทำมันหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มี จะจับตีตราเสียดายเงินดอก ไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาดู คนสวยค่ะคนสวยค่ะ วันนี้คนสวยมีซาวเสียงมาเนี่ย เอานะเตรียมตัวนะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนไหนที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันๆ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เน็ตฟลิก10 เมตรยังได้11เพราะเรา เด็ดเกิน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคน แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้หัวอกเดียวกัน ตัวจริงไม่ต้องบอกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่สื่อ คนอื่นสวยด้วยแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ใครสิว่าบ้านนอกกะซาเอาคนชื่อว่านางฟ้านรกแหก ใครบุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อะไร ตัวแม่สยา ตกใจขนาดนั้นเหรอตัวแม่เนี่ย
สวยสวยสวย
อาจารย์สดาว
จิ้มหน่อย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 
นาฬิกาสวย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้ Netflix 10 แม็กยังได้11เพราะเราเด็ดเกิน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคน แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ หนูก็ไม่อยากเป็นคนสวยนะทำไมหน้าตามันปฏิเสธไม่ได้ นี่แหละค่ะถูกใจมากเลยขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
จากร้านไหนคะเนี่ย
ฮะ
ยาดมนะคะ
ยาดมอ๋อครับผม มาได้เลยนะครับตอนนี้ของฝากนะครับ
นี่สบายแล้วเราเย็นนี้สบายแล้วแกะให้แน่นอนสีสมสีสมเด้อ
มา
นั่นก็คืออะไรบ้างคะ น้ำลำไยค่ะจากร้านไหนคะเนี่ย
ครับผม
น้ำผลไม้นะเดินไปเจอเลยนะ
ครับ
กระเพาะปลาตีใหญ่ อร่อยสุดในโลกเลยนะคะ
พ่อไป ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเอาละเอาละ ได้เลยจ้ะเอา1 2 3 1 2 3 3 2 1ขอบคุณนะคะ
ครับ
และนี่คือ นะคะเพราะว่านี่หนูดูแล้วดูทรงแล้ว
ใช่
ถ้าเอาไว้แต่ต้นโชว์เนี่ยกลับบ้านกันไปนานแล้ว
เพราะฉะนั้นขยับไว้ท้ายแล้วก็
นะคะ ไม่ได้ค่ะไว้ท้ายโชว์
ตอนนี้นะครับพี่ๆก็ไปเดินจับใจใช้สอยได้เลยนะ
ไม่มีไม่ใช่ ก่อนจะไปเพลงว่าวเนี่ยมีเพลงมาฝากอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงวันนี้อย่างที่ได้ฟังรับชมสดับรับฟังกันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเพลงช้าๆ
ครับ ฮะ
หรือว่าจะเป็นเพลงผลงานสนุกสนาน
ครับ
นะคะหรือจะเป็นเพลงเก่าๆนะคะและวันนี้มีเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากด้วยมีใครฟังเพลงใหม่ล่าสุดของมีนตราที่ร้านแล้วบ้างคะ จริงหรือเปล่า จริงเหรอชื่อเพลงว่า โอ้ยเขาฟังจริงด้วยดีใจจังเลยมึงแง
ครับผม
วันนี้เอามาลองให้ฟังกันนะคะเป็น เวทีที่เท่าไหร่เวทีที่
สี่
4ที่ร้องก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้เพลงนี้ปล่อยมาได้ประมาณ8วันเดินทางสู่2ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ฟังแล้วก็ชื่นชอบเพลงนี้นะคะ
ครับ
ก็ หากใครที่ได้ฟังแล้วแล้วร้องตามกันได้วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาร้องเพลงนี้พร้อมกันให้ชื่นใจสักหน่อยนะคะเพลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจที่หนูเองอยากจะส่งมอบกำลังใจผ่านบทเพลงนี้ให้กับทุกท่านนะคะอ้างอิงจากความรู้สึกของตัวเองนะคะที่ ในเวลาส่วนใหญ่ที่เราทำงานเนาะสู้งานนะคะ ทำงานหนักเลย แล้วจริงๆแล้วมันจะมีมุมหนึ่งมุมเล็กๆของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะที่ เราก็มีมุมที่เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบเหงาอะไรเงี้ยเหมือนกันต้องการกำลังใจคิดเล่นๆว่าถ้าได้กลับไปที่บ้านอะไรเงี้ยกลับไปที่ บ้านเราที่ต่างจังหวัดไปเติมกำลังใจไปนั่งกินข้าวกันกับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแบบพร้อมหน้าพร้อมตาก็คงจะมีความสุขแล้วก็เติมกำลังใจได้อย่างดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ย่อความรู้สึกนะคะย่อภาพเหล่านั้นเข้ามาไว้ในเพลงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้มีคนไกลบ้านอยู่เยอะไหมคะคนไกลบ้าน นะคะ เอาเป็นว่าเพลงนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังเพลงนี้นะคะจะได้ มีกำลังใจมากขึ้นเนาะนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าฟ้ายามแลงนะคะ เชิญรับฟังค่ะ ปลายฟ้าในยามแลงเจือด้วยสีแดงแต้มแต่งด้วยแสงอ่อน สกุณาบินขวางคืนคอน คล้ายเราตอนแรมร้อนคืนเฮือ ถิ่นฐานคืออ้อมกอดของพันผู้ขึ้นหอดคำหักที่พลอดให้ได้ฟังชุบชีวิตที่เพมาเป็นกำลัง หัวใจ เติมไฟให้มีแหง เพราะเมื่อยามย่ำคำบนทางฝันช่างไม่เคยงดงามมีเพียงความเดียวดาย แต่ความเหงาท่ามกลางควันของเมืองใหญ่ เสียงหัวใจยังครวญคนหนึ่งโหยหา จากมาไกลเท่าไร ใจยังใกล้ถิ่นกลิ่นไอดินยังโชยพัดมา นับระวันได้กลับ ไปซบสายตา เมื่ออาทิตย์รำลา คงได้เคียงบ่าเบิ่งฟ้ายามแลง ปลายฟ้าของฝันนั้น เป็นจังใดบ้างอ้างว่างคือกันบ่ โชคชะตากันขวางทางพอ ต้องสู้ต่อเพื่อคนต้นทาง ถิ่นฐานคืออ้อมกอดของเพิ่นผู้ขึ้นฮอดคำหักที่พลอดให้ได้ฟังชุบชีวิตที่เพมาเป็นกำลังหัวใจ เติมไฟให้มีแหง เพราะเมื่อยามย่ำคำบนทางฝันช่างไม่เคยงดงามมีเพียงความเดียวดาย ตาความเหงาท่ามกลางควันของเมืองใหญ่เสียงหัวใจยังครวญคะนึงโหยหา จากมาไกลเท่าไร ใจยังใกล้ถิ่นกลิ่นไอดิน ยังโชยพัดมา นับระวันได้กลับ ไปสบสายตา เมื่ออาทิตย์รำลา คงได้เคียงบ่าเบิ่งฟ้ายามแลง นับระวันได้กลับ ไปนั่งอิงซบบา มองอาทิตย์รำลา คงงามตาน้องฟ้ายามแลง ฝากเพลงฟ้ายามแลงด้วยนะคะ มีแผ่นเสียงให้เล่นใน